เออไม่ต้องเปิดแล้วมั้งอะ
สรุปที่นี่ที่ไหนอ๋อชื่ออะไรนะ
แสงตะวันฟาร์ม
ตอนนี้เราอยู่ที่แสงตะวันฟาร์ม
พุทธมณฑลสาย4
พุทธมณฑลสาย4เรือ
จะแกว่งทำไมวะเนี่ย
ฮะ
จะแกว่งทำไมอะ
มันสนุกอ่ะไม่เคยเล่นหรอกตอนเด็กตอนนี้เราอยู่ที่แสงตะวันฟาร์มพุทธมณฑลสาย4หรือที่คนเขารู้จักกันว่าสวนเมล่อน
เออ
มา
พูดถูกแล้วที
กินอาหารไปเลย
พักจริง
เราจะมาชิมแคนตาลูปกันไม่หลอดมันไม่จำเป็น เราจะมาชิมด้วยวิธีเขา
เฮ้ยทำไมต้องทำหน้าแบบนั้นวะ
อร่อยอ่ะ
จริงเหรอ
หวานมาก โหอร่อยอ่ะ
เมลอนไม่ใช่เหรอ แล้วบอกแคนตาลูป
เมล่อนเลือกผิดอร่อย หวานมากๆเลยอ่ะ ที่สั่งแบบว่า 100% ไม่ผสมน้ำเชื่อมไม่ผสมนมไม่ผสมอะไรทั้งนั้นเลย หอมเลมอนมาก เมลอนหรือเลมอนวะ
เลมอนอะไรสั่งเมลอนได้เลมอน
หอมอะไรนะตกลงมันชื่ออะไรนะ
เมลอน
หอมเมลอนมากเลยหวานกำลังดีคือหวานธรรมชาติ 100% จริงๆอร่อย อร่อยมาก หอมหอมมาก
สั่งอะไรก็ไม่พูด
เดี๋ยวก่อนขอชิมอ่ะ อร่อยอร่อย
<laughs> เปิดเมนูถูก
สั่งสปาเกตตี้อาราเบียต้ากุ้งเหมือนสปาเกตตี้ เขาเรียกว่าอะไรผัดขี้เมาอ่ะแต่มันไม่ได้เป็นกลิ่นขี้เมาอ่ะมัน ผัดพริกอ่ะมันก็เผ็ดเผ็ดผัดกะเพราอ่ะ นั่นแหละเขาว่าเหมือนผัดขี้เมากุ้งอ่ะผัดฉ่าผัดอะไรสักอย่าง แต่ว่าอร่อยนะ หอมมีความเผ็ด รสชาติกลมกล่อม เส้นกรุบๆกำลังดี ไม่เละไปไม่แข็งไป เดี๋ยวเรามาชิมกุ้ง กุ้งก็กรุบๆเนื้อกรุบๆอร่อย พอดีมาก ลงตัว ยกนิ้วให้ ทาน
ตาโตตาโตอะไรตาโต ไม่จำเป็นต้อง
พยักหน้าขนาดนั้นเลยเหรอ ลองกินเม็ดเมลอนดู
เม็ดเมลอนเหรอคือผลไม้
เออมันคือเขาตักเป็น
หอมอร่อย
จริงเหรอ
เมื่อกี้กินละ หวานหวานแต่ว่าถ้าเกิดคนไม่ชอบกินหวานจะบอกหวานไปเลยเราเป็นคนกินติดหวาน หวาน อร่อยหอม ละมุนมาก น้ำตาไหลเลย อร่อย
จริงเหรอ น้ำตาไหลโจ
ไม่มี
น้ำตาไหล น้ำตาไหล มันกระพริบตา
ให้มันไหลอะ คือแบบว่า
อร่อยขนาดนั้นเลย
นุ่มอ่ะอันนี้ไม่รู้อะไรอ่ะ แต่พอกิน หั่นรวมกันแล้วกินทั้งหมดใช่ไหม มันบอกว่านุ่มละมุน
จริงเหรอ
ฟินฟินจัด
จริง
อะไร
อันนั้นไม่รู้คืออะไรมันเป็น มันเคี้ยวได้ว่ามันเป็นกรุบๆอ่ะ ไม่รู้อ่ะแต่ว่ากินรวมกันแล้วมันอร่อยมากเลยอะ ตรงครีมเนี้ยหอมเมลอนมากเลย มันเป็น คิดว่าน่าจะเอาเมลอนไปทำครีมเพราะว่า กินเข้าไป คือกลิ่นเมลอนมันขึ้นมาตรงจมูกเลยหอมมาก แล้วนี่ก็เป็นการชิมใหม่ ชิมใหม่ก็คือชิมรอบนี้กินให้หมดก้อนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ให้มาพูดในสิ่งที่ไม่ได้พูดเลย
อ้าวเหรอ คือมันหอมเมลอนมาเลยอันนี้คืออะไรทุกคนอยากรู้ใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่อยากรู้ไม่อยากรู้
ใช่ไหมไม่อยากรู้เหรอ
ไม่อยากรู้ไม่อยากรู้
อยากรู้ก็ได้
ก็จะบอกเพราะว่าหน้าด้าน <laughs> คือเค้กเมลอน
ไม่อยาก
นะ
เรามาที่เนี่ยเรามากินอะไร เออเรามาที่นี่ที่นี่มันเป็นอะไรสวนเมลอน
ใช่
แล้ว
แล้วมากินสปาเกตตี้
ใช่ก็เขาบอกว่ามันเป็น signature ก็ต้องสั่ง แล้วที่เป็นเมลอนก็เลยสั่งเค้กเมลอนน้ำปั่นเมลอนทุกอย่างก็ต้องเป็น เมลอน แล้วเราก็ต้อง เอ๊ะแต่อร่อยถือว่าประสบความสำเร็จในความอร่อย
แต่ที่นี่เมลอนอร่อยจริง
ที่นี่เมลอนอร่อย มาก
ดู วันนี้เขาจะยอมปากใหญ่ เขาจะกินคำเดียวให้หมด
อืม
อากาศจริง
อืม มีความกรุบกรุบกรอบกรอบอะ ลูกมาปกติมันจะนิ่มจะเละแต่ว่า ตอนนี้มันเหมือนแบบว่า สุกกำลังดีอะมันแบบว่า กรุบกรุบกรอบกรอบอร่อยหวาน คือเมลอนที่นี่หวานจริงๆอร่อยไม่จืด ไม่ฝาด เขาเรียกไม่ฝาดไม่เฟืองไม่เฟืองไม่ฝาดไม่ฝาดอะไรอะ
อะไร
ไม่รู้อะ
อะไรไม่ผ่านไม่เฟืองไม่เฟืองไม่ผ่าน
ที่เวลาผู้ใหญ่เขาชอบเนี่ยค่ะว่ามันฝาดฝาดอะ
เออ
ไม่รู้อะ
ไม่ผ่าน
แต่ว่า อร่อย กรุบกรุบกรอบกรอบกำลังดีหวาน หวานอร่อย อะไร แต่ว่ากินเค้กไปแล้วมากินนี้หวานน้อยลง แต่ว่าตอนที่กินครั้งแรกที่ต้นคลิปอะที่ไก่อะ อันนั้นหวานมากแต่พอมากินเค้กมันหวานไง ตัวนี้เลยหวานน้อยลงแต่อร่อยอยู่หวานอยู่เพราะเฉย
เออ
เฮ้ย
เออเนี่ยเดี๋ยวเอารูปปกคลิป
เฮ้ยเราถึงเหรอ
ไม่มี
เฮ้ยเหรอ
ไม่มี
ทำไมเขาถึงไม่ฝากอ่ะ
ไม่มี
ฮะเมื่อยปาก
ไม่มีคนแกว่งให้ก็แกว่งตัวเองแล้วกันนะ
แข็งอ่ะเพราะขาสั่น เออ มันมีความเกิดให้ ฟังอยากเล่นอ่ะ ไปแย่งเด็กเล่นที่สวนสนุกไม่ได้โตแล้ว
ได้แย่งได้
นาเขายังเด็กใช่ไหม
ไม่น่าแก่แล้ว
ดูนาตัวเองเลยถ้าอยากขึ้นไปข้างบนอยากไปดูข้างบนเห็นคนเขาขึ้นไปกัน
ไปดิ
ตามมาตามมา
โหโคตรร้อนเลย
โอ้แต่ร้อนอ่ะ
โอ๊ยมันขึ้นได้จริงเหรอ
จริงมีคนขึ้นไป
ข้างล่างก็จะเป็นที่ที่เราเพิ่งเดินมาเมื่อกี้
ที่มีพัด
ใช่
ที่เรานั่งเล่นกัน
ใช่
ต้นลงไปแบบ
หึ ลงไปทำไมร้อน
ไปถ่ายเขาข้างล่าง
ร้อนเว้ย
ข้างบนไม่มีอะไร
มีต้นไม้ไงต้นนึง
นี่แค่ต้นไม้อยู่ตรงกลางเอง ร้อนอะ นั่นแหละแล้วก็เป็นรอบๆไม่มีอะไรขี้เกียจเดินร้อน
โอ้เนี่ยเราเดินขึ้นมาตอนนี้ประมาณ11 โมง
ใช่เหรอ
เออ
จะเที่ยงแล้วนี่หว่า
ใช่
ร้อน
เมื่อกี้ถามเขาเขาบอกว่าที่นี่ร้อนประมาณ40 องศา
รู้เปล่า 40 องศา
ที่ตายเลย
นี่เปล่าสวนเขาเปล่า
ส่วนต้องอยู่ข้างหลัง
นี่
นี่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหัวกระแทก
โอ้ยอ้วนไปโดนหัวลังนกอ่ะ
ใช่เหรอ
นั่นน่ะ
โอ๊ยไม่ใช่
อะไร
ไม่ได้โดนรังนก โดนตรงนี้ นี่หัวกระแทกเมื่อกี้หัวกระแทก โอ๊ยไม่ได้โดนรังนกเว้ย
นี่ ส่วนเขาบอกว่าตอนนี้มันยังขึ้นไม่เยอะ ตอนนี้มันยังน้อยอยู่ เขาบอกว่ามีขายเป็นลูกๆด้วยนะ ถ้าจะซื้อกลับไปได้ อร่อยชอบแต่ว่า มาอีกไหม เดี๋ยวมา ถ้ามีโอกาสมาก็มาอีก เพราะอร่อยชอบ
นี่รังนกไม่รู้รังนกจริงเปล่า ลองจับดู
ไม่เอาว่าเดี๋ยวมันมีแม่มาจีบเดี๋ยวมันก็แม่มันห่วงลูกอ่ะ
เขาว่ารังนกปลอม รังนกปลอม
เหรอ
ลองจับไข่ดู
ไม่กล้าจับ
เอาดูดูดู
โอ๊ย
ทำไมวะ
อ่ะ กลัว
ของปลอมของปลอม
เหรอ
ลองจับดูลองจับดู
ไม่ใช่จับแล้วมันแตก
ไม่ เอาใบไม้บังหน้าทำไม
มันบางเอง
อ่ะ จับได้ จับได้
นะคะ
โอ้ยอย่ามาเช็ดอย่ามาเช็ด ของปลอม
ไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เห็นน่ากลัวเลย กลัวอะไรเยอะแยะ
เออ ไปไปกลับบ้านเถอะ
จนลงก่อนอยากได้ลูกข้างบน
ทำเพื่ออะไร
อยากได้ลูกข้างบน
จะทำอะไร
น่าจะไม่ถ่ายข้างล่างขึ้นมา
ให้เขาลงไปถ่ายข้างล่าง โอ้แล้วดูแดดประเทศไทย โอ้โห
ร้อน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 มากมาก ร้อนมากมาก
มองไม่เห็นอะไรเลยเว้ย อ๋อ
มันอยู่บนรถ
สดชื่นสดชื่น
สดชื่นอะไรถังขยะนี่มิน ไปละบายบายปิดละ